รู้ธรรมเฉพาะหน้าคือหัวใจของการเจริญสติปัฏฐานทั้ง4เลยนะ รู้ธรรมเฉพาะหน้าจะเป็นทั้งเบื้องต้น ท่ามกลางแล้วก็ที่สุด เป็นสิ่งที่ทางที่ถูกต้องที่จะตรงต่อการหลุดพ้นจากทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะฝึกสติปัฏฐานสี่ที่ถูกต้องนะเราควรทำความเข้าใจของสภาวะที่เรียกว่ารู้ธรรมเฉพาะหน้า รู้ธรรมเฉพาะหน้าคืออะไร ใช่รู้เฉพาะที่หน้าอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ก็คือรับรู้สภาวะที่ปรากฏ อย่างเช่นในขณะที่เรานั่งอยู่ ก้นสัมผัสพื้นรู้สึกได้ไหม รู้สึกได้ หลับตารู้สึกได้ไหม หลับตารู้สึกได้ แสดงว่าเราไม่ได้ใช้ตามองใช่ไหม เราใช้อะไร ใช้ใจรับรู้ นั่นคือสติที่รู้สึกตัวขึ้นมา ลืมตารู้สึกได้ไหม ได้ ลืมตารู้สึกได้ ไม่ต้องคอยมองรู้สึกได้ไหม ตรงไม่ต้องคอยมองก็รู้สึกได้นั่นแหละ คือการรับรู้ธรรมเฉพาะหน้า คือรับรู้สภาวะที่ปรากฏ ปกติเราต้องไปมองเพ่งจดจ่อถึงจะรู้ใช่ไหม แต่ปกติจริงๆแล้วไม่ต้องมองรู้สึกได้ไหม มันรับรู้ได้ อย่างฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้นรู้สึกได้ไหม รู้สึกได้ ขาทั้งสองข้างรู้สึกได้ไหม รู้สึกได้ แผ่นหลังตั้งตรงอยู่รู้สึกได้ไหม ได้ อกผายไหล่ผึ่งรู้สึกได้ไหม รู้สึกได้ มือทั้งสองข้างรู้สึกได้ไหม รู้สึกได้ ศีรษะตั้งตรงรู้สึกได้ไหม รู้สึกได้ เนี่ยคือการรู้ธรรมเฉพาะหน้า คือรับรู้สภาวะที่เกิดขึ้น ส่วนจะรู้ได้ละเอียดแค่ไหนมันอยู่ที่กำลังของสติ แต่คือการปลุกภาวะรู้ตรงนี้ขึ้นมาก่อน ก็คือรู้สึกกาย รู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาอยู่เสมอ แรกก็จะรู้สึกถึงฐานกายก่อน ฐานกายก็จะรู้สึกถึง ความรู้สึกของร่างกาย เช่น การหายใจ การกระเพื่อม หน้าอกหน้าท้อง ความรู้สึกของกายที่นั่งอยู่ ยืนอยู่ เดินอยู่ นอนอยู่ เคลื่อนไหวอยู่ รู้กายเนืองๆ ถ้าสติมีกำลังขึ้นเนี่ย จะรู้สึกถึง การเต้นของหัวใจของชีพจรได้ นะ เคยรู้สึกถึงเสียงหัวใจเต้นหรือชีพจรไหม ปกติมันเต้นอยู่แล้วหรือเปล่า มันเต้นอยู่แล้วแต่เราไม่มีสติละเอียดพอที่จะรู้มัน แต่พอเริ่มสติละเอียดมันรับรู้ได้ มันรู้สึกได้ แม้กระทั่งการทำงานของระบบในร่างกายที่ละเอียดที่ไหนมันรู้สึกได้ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสตินะ และเมื่อรู้กายไปเรื่อยจนสติตั้งมั่นมันจะรู้สึกกายได้ทั้งกายเลย จากนั้น เข้าสู่ฐานเวทนา ฐานเวทนามันจะเป็นความรู้สึกตัว ในชั้นของสมาธินะ ก็คือสภาวะของความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวในชั้นของสมาธิเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึก ช้าๆ สั้นๆ หนึบๆ หยุ่นๆ คล้ายสนามพลัง อาการแผ่ออกสั้นออกขึ้นมา เคยมารู้สึกชาๆไม่ใช่เหน็บกินนะ มันเป็นความรู้สึกที่มันเกิดส่วนอื่นได้ถูกไหมนี่มันเป็นสภาวะธรรมมันคือสภาวะของชั้นความรู้สึกตัวในระดับของสมาธิมันจะเกิดเรื่องของปิติขึ้นมาเช่นขนลุกทั้งตัวตัวโยกโคงบ้างกระแสพลังงานความร้อนความเย็นตัวแข็งตัวใหญ่ตัวเล็กตัวลอยตัวหนักเป็นต้นพวกนี้มันเป็นสภาวะธรรมของปิติ มันเป็นความรู้สึกตัวที่เป็นชั้นที่ ของ สภาวะของสัมมาสมาธิ ชั้นกายเนี่ยมันจะรู้ถึงระบบการทำงานของร่างกาย ส่วนฐานเวทนาเนี่ยมันจะรู้สึกถึงชั้นพลังงานของร่างกายมันเป็นกระแสพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ นะโดยเฉพาะ ปิติแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเราฝึกปฏิบัติไปจนเกิดสิ่งที่เรียกว่าผรณาปิติเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความแผ่ซ่านทั่วทั้งตัวเลย ที่ได้ทรงตรัสว่าชุ่มไปด้วยปีติ และสุข เอิบอาบซาบซ่านทั่วทั้งตัวเลย ประดุจว่าแช่อยู่ในน้ำเย็นชุ่มฉ่ำชื่นใจ ซาบซ่านเอิบอาบทั่วทั้งตัว ไม่มีส่วนใดของกายที่ปิติไม่ถูกต้อง พอผู้ปฏิบัติพัฒนาสติมาถึงตรงนี้เกิดความแผ่ซ่านทั้งตัวเนี่ย แม้ในขณะยืนเดินนั่งนอนเนี่ย โดยเฉพาะเวลานอนจะรู้สึกถึงความเพลินสบายมาก มันจะรู้สึกฟินมีความสุขเหมือนเราแช่อยู่ในสปาเนี่ย เวลาเราแช่อยู่ในสปาเนี่ยเราต้องเสียเงินไปเสียถูกไหมแต่ถ้าเราปฏิบัติจนมีสติตั้งมั่นมีความเพลินสบายมีความแผ่ซ่านดีไหมเราจะรู้สึกฟินสบายอยู่ทุกวันอยู่เป็นปกติมันเป็นวิหารธรรมที่เราสามารถอยู่กับตรงนี้ได้ในชีวิตประจำวัน เมื่อเราพัฒนาสติจนเกิดสภาวะตรงนี้ เราจะพบเลยว่าความทุกข์ความวุ่นวายใจความรุ่มร้อนในชีวิตเนี่ยมันหายไปมากเลย ความเครียดก็หายไปความฟุ้งซ่านก็หายไปความวิตกกังวลก็หายไปความเศร้าโศกเสียใจก็หายไป ความโกรธความขุ่นเคืองใจก็หายไปอารมณ์ต่างๆที่มันเป็นไปด้วยความทุกข์ทรมานมันจะหลุดออกไป เราจะพบกับความตั้งมั่นความสงบความสบายขึ้น แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ สุขภาพจิตเราก็ดีแล้วมันก็จะส่งผลให้สุขภาพกายเราก็ดี มันทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงขึ้น มีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคง มีการตัดสินใจที่เฉียบคมขึ้น งานการต่างๆก็ละเอียดละออขึ้นเพราะฉะนั้นการฝึกพัฒนาสติเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์เกื้อกูล ในทุกๆเรื่องในชีวิตของเรา แล้วเมื่อเราฝึกไปเรื่อยอยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปเรื่อยๆเนี่ย จนมันเกิดความเบากายเบาใจเกิดความโปร่งโล่งเบาสบายขึ้นมา สัมผัส ความสุขที่มันปานีตลึกซึ้งขึ้นไปเรื่อยๆเราจะพบเลยว่าที่จริงแล้วเนี่ย ความสุข ที่แสวงหามาทั้งชีวิตเนี่ย มันไม่ได้อยู่ภายนอกที่ไหนเลย มันอยู่ภายในใจของเรานี่เอง และมันเป็นความสุขที่ปาณีตกว่าความสุขใดๆในโลกมีเงินทองก็ซื้อไม่ได้ แต่มันเข้าถึงได้ด้วยการอบรมสติปัฏฐานสี่และเมื่อเราฝึกปฏิบัติไปเนี่ย มันจะเกิดสภาวะตั้งมั่นจิตตื่นรู้ขึ้นมา มันก็จะวางจากฐานของเวทนาเข้าสู่ฐานของจิตมีจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้อยู่ พอเรามีสติที่ตั้งมั่นเนี่ย เราจะพบเลยว่า มันไม่ค่อยไหลไปกับสิ่งที่ปรุงแต่งหรือรุมเร้าเข้ามาใครก็มาทำให้เราทุกข์ไม่ได้เพราะว่าในขณะที่เราดำรงอยู่ในสติตั้งมั่นเนี่ยมันไม่ไหลไปกับสิ่งต่างๆที่รุมเร้าเข้ามา มันมีความสงบมีความตั้งมั่นอยู่มันเป็นความสุขที่ปาณีตกว่าที่ลึกซึ้งขึ้นไปเรื่อยๆนั่นคือการเข้าสู่ฐานของจิต จากฐานของจิตเข้าสู่ฐานของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน วิธีการฝึกก็คือเกิดสภาวะรู้ตื่นแล้วก็เบิกบานออกมา เมื่ออยู่ในสภาวะเบิกบานไปเรื่อยๆสบายๆเนี่ยธรรมทั้งหลายก็จะปรากฏตามความเป็นจริง เกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริงขึ้นมา จะรู้สึกถึงการแตกดับของรูปนามนะ กายเนี่ยมันจากที่มันเป็น ก้อนเนื้อเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยในขณะที่ดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณเนี่ยมันจะรู้สึกถึงการแตกดับยิบยับทั่วทั้งตัวเลย ที่ทรงอุปมาว่ารูปแตกดับประดุจต่อมน้ำมันเป็นยังไง กายมันแตกดับอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่า ญาณปัญญายังไม่เกิดมันไม่เกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริง แต่พออบรมจนเกิดวิปัสสนาญาณเข้าสู่ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานจะเกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริงกายมันยิบยับทั่วทั้งตัวเลย รู้สึกถึงการแตกดับของรูปกาย รู้สึกถึงการแตกดับของนามกายที่มันยิบยับอยู่ทั่วทั้งตัว เกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริง จนมันสามารถเห็นสภาวะทุกอย่างตามความเป็นจริง ก็จะเกิดการหลุด จากการยึดมั่นถือมั่น สลัดคืนยังเข้าสู่อมตะธรรม ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ สิ่งที่จำเป็นก็คือสิ่งที่เรารู้ธรรมเฉพาะหน้า หรือปัจจุบันธรรมนั่นเอง นะรับรู้สภาวะที่ปรากฏตามความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นฐานกายก็ดีฐานเวทนาก็ดีฐานจิตก็ดีฐานธรรมก็ดีก็จะมีสภาวะที่เรารู้ธรรมเฉพาะหน้าอยู่ถ้าอยู่ฐานกายมันก็จะรู้สึกถึงกาย ถ้าอยู่ฐานเวทนามันก็จะรู้สึกถึงความรู้สึกตัวในชั้นของฐานเวทนาถ้าอยู่ฐานจิตมันก็จะเกิดความตื่นรู้เห็นการทำงานของจิตขึ้นมา ถ้าอยู่ฐานธรรมเนี่ยมันจะคุมทั้ง4ฐานเลยคือกายเวทนาจิตก็จะถูกรู้เกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริงไม่ว่าเราจะอยู่ฐานไหนก็ตามจะรู้ฐานเดียวหรือรู้ทุกฐานก็ตามสภาวะที่สำคัญก็คือรู้ธรรมเฉพาะหน้าหรือรู้ปัจจุบันธรรม